สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนำเหรียญหลวงปู่ชอบ ฐานสโม เหรียญที่2นะครับมาให้ท่านได้ชมนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ เล็กนะครับเหรียญเล็ก ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง1นิ้วนะครับนะเส้นผ่าศูนย์กลาง1นิ้วนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางจะเป็น รูปหลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับ แล้วมีคำว่าวัดป่าสัมมานุสรณ์ นะครับ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยนะครับ เป็นรุ่นบารมี 94 เหมือนกันนะครับ 12 กุมภาพันธ์ 2538 นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยสดงดงามนะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้เลยนะครับ ได้มาจากที่วัดเลยนะครับ ได้มาจากวัดหลวงปู่ชอบนะครับ วัดป่าสัมมานุสรณ์นะครับ หรือวัดป่าโคกมนเดิมนะครับ